อืม บิน อืมกัด อยู่ อยู่ครับนะนะ หมายเดียวหมาย กัดครับผมอยู่ อยู่ครับอยู่กัดไป โอ้ กัดแล้วอยู่แล้วครับผม อยู่แล้วครับผม บิน สับบินเลยครับผมตัวนี้ อยู่บิน โดดโดดเป็นลิงเลยตัวนี้ อืม อยู่บิน โคตรเดือดเลยครับวันนี้ หกแต้มแล้ว พลังใบบอยเทพครับผม อืมกัด อยู่ อยู่ครับนะนะ หมายเดียวหมายเดียว โดนแล้วครับผม อืมเอ้าหลุด สักครู่นะครับทุลักทุเลครับผม นี่ครับผม ปลาช่อนนะครับผม ใส่ไม่ค่อยโตกับ พลังใบบอยเทพนะผมสีเขียวนะ ฝากผลงานไว้ด้วยนะผม นี่ครับผมตามตัวต่อไปนะครับ สุดยอดครับผมครับผม ยังมีตัวอยู่แน่นอนครับ หมายที่เขาหว่านแหแล้วนะครับผม แล้วปลามันจะลอยนะก็เลย เข้ามาตีดูนะผมไม่ได้เข้ามาหมายนี้นานมากนะครับผม เข้ามาที่แรกน้ำเต็มคลองเลยครับผม น่าจะประมาณ สองเดือนแล้วที่ไม่ได้เข้ามาหมายนี้นะ เข้ามาวันนี้ก็ หมานเลยครับผม หมายเดียวนะ อืม โอ้ยไม่อยู่ ตอนนี้มีไซส์ครับนะนะ กัดวัดไม่ติดนะเมื่อกี้ เอ้า ไม่ติดอีกแล้ว อะไรครับเนี่ย โอ้โห สองรอบแล้วครับผม หายเลยครับ กัดครับผมอยู่ อยู่ อยู่ครับ อยู่กับใต้น้ำลงไปดูดเลย ใช้ไม่ค่อยโตครับ แต่ก็พอได้ครับ เดี๋ยวขึ้นฝั่งก่อนนะครับผม อ้อส เดี๋ยวหลุดอีกครับผม ขึ้นไงวะเนี่ย นี่ไซส์ไม่ค่อยโตนะครับ แต่ก็พอได้นะครับผม พลังใบจากค่ายบอยเทพนะครับผม มาอีกแต้มนะครับผม นี่นะครับ แพ็คคู่กันเลยนะครับผม อีกหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้นะ นี่ครับผม ไซส์ก็พอๆกันครับ เพอๆคอกเดียวกันด้วยนะครับผม นี่นะ พลังใบครับผม พระเอกของเรา ฝากผลงานไปด้วยนะครับผม สุดยอดมากครับผม ตามตัวต่อไปครับ โอ้ย อะไรวะ กัดโดนนะวัดไม่ติด ไม่น่ากัดซ้ำนะ โอ้เสียดายครับผม เรียบร้อยครับ หายแล้ว ไม่กัดซ้ำเลยนะครับผม อืม อืม บิน โอ้โหเหี้ยหลุด กูไปแล้ว ไปเลยครับ เอาใหม่ครับผม ลมแรงครับนะนะ เหยื่อไปตามลมนะ เอากัดลูกปลา กัดแล้วอยู่แล้วครับผม อยู่แล้วครับผม เอาย้อนย้อน ย้อนครับย้อนวิ่งย้อน มาแล้วครับผม อืมขึ้นฝั่งไปเลย พลังใบพลังใบมาแล้วครับผมอีกหนึ่งแต้ม นี่ครับผม กบยางพลังใบสีเขียวนะผมจากค่ายบอยเทพนะครับผม ครับ ทำหนักดีตีไกลครับผม ฝากผลงานไปด้วยนะผมกบยางพลังใบสุดยอดมากครับผม ซ้ำไปเลย หมายเดิมนะครับ บิน บิน สับบินเลยครับผมตัวนี้ มาแล้วครับผม อีกหนึ่งแต้มครับผมนะนะ ตัวนี้สับบินลอยเลยครับผม ปลาช่อนติดปีกครับตัวนี้ สักครู่นะครับผม นี่ครับผมนะนะ พลังใบมาอีกแล้วหนึ่งแต้มครับผม โอ้โห ไซส์ปลาเกลือนะครับผมไซส์จะไม่ค่อยใหญ่นะแต่ว่าเล็กใหญ่เก็บหมดครับผม ทำปลาช่อนแดดเดียวนะครับผม พลังใบจากค่ายบอยเทพนะครับผมฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผมสุดยอดมากครับผมตามตัวต่อไปครับ พลังใบ ดูบิน โดดโดดเป็นลิงเลยตัวนี้ ไม้เดียวครับนะนะไซส์สวย มาแล้วครับผม อ๋อสะ ไซส์สวยขึ้นมานิดนึงครับผมนะนะ เอาสายพันหัว นี่ครับผม เป็นปลาช่อนนะครับผมไซส์สวยๆประมาณ สองสาม ขีดนะครับผม กบยางพลังใบนะครับผมสีเขียวจากค่ายบอยเทพนะครับผม ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผมสุดยอดมากครับผม ใช้งานดีครับน้ำหนักดีตีไกลวัดปลาติดง่ายครับผม สุดยอดครับ อืม อืม ดูบิน บิน อือหือมาอีกแต้ม ขยับมาที่เดิม โดนเลยครับนะนะ อือหือไซส์สวยๆครับ โอ้โคตรเดือดเลยครับวันนี้ มาอีกแต้มแล้วครับผม ตัวนี้น่าจะแต้มที่หกนะครับผม ของของนี้แหละ ของเดียวเลยนะครับผม โอ้โห โคตรเดือดครับผมนะนะ พลังใบครับผม จากค่ายบอยเทพนะ นี่ครับผมปลาช่อนไซส์สวยๆนะ เก็บทำปลาเค็มครับตัวนี้ ปลาช่อนแดดเดียว โอ้โห นี่ครับผม ฝากผลงานไว้ด้วยนะผม พลังใบจากค่ายบอยเทพนะครับผม สุดยอดมากครับผม ตามตัวต่อไปครับ สุดยอด